สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ หกศูนย์แปดนะครับหกร้อยแปดนะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ นะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะเป็นสมเด็จเก่านะ สมเด็จเก่าถักลวดนะครับ สมเด็จเก่าถักลวดนะครับ หมายเลขสองนะเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ สภาพใช้นะครับ สภาพใช้นะครับสมเด็จวัดเกต สภาพใช้นะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นพระพุทธนะครับสองสี่หกสี่นะครับ นี่ครับ หลังแบบแล้วก็เป็นแอ่งกระทะเลยนะครับพระพุทธนะครับเป็นรูปพระพุทธนะครับ สองสี่หกสี่นะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เนื้อทองผสมเก่าๆนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ องค์นี้ติดชัดเจนเลยนะครับหน้าตานะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ อ้วนล่ำๆนะครับองค์นี้นะครับ ติดชัดเจนนะครับด้านหลังนะครับ เก่านะครับ มีรอยตัดช่อนะครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นงาแกะนะครับเป็นรูปพระพุทธนะครับ เลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับ เป็นงานะครับ งาแกะนะครับเป็นรูปพระพุทธนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ จีวรนะครับเป็นพระผงรูปมือหลวงพ่อเกษมนะครับนี่ครับ เรามีแปดหนึ่งนะครับ หลังเป็นตาโล่นะตาตำรวจนะครับ ติดจีวรนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะครับ ติดกระจกนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ครับ รูปถ่ายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นชินราช กุทับพึ่งสุโขทัยนะครับนี่ครับ ชินราชกุทับพึ่งสุโขทัยนะครับนะครับ เก่าๆคมๆเลยนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็น ขุนแผนไข่ผาซี่นะครับ ขุนแผนไข่ผาซี่นะครับหมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อแพรนะครับ แพรสามพันนะครับ เป็นสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อแพรแพรสามพันนะครับ นี่ครับมีฝั่งตะกรุดนะครับ มีแค่อุดผงนะครับฝั่งตะกรุดนะครับ หมายเลขสิบสองเป็นชินราชอินโดจีนนะครับนี่ครับ ชินราชอินโดจีนนะครับ สิบสามนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อจงนะครับสมเด็จกำแพงแก้วนะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับรุ่นมหาเศรษฐีนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลังชอชิงนะครับเนี่ยหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ หลังชอชิงนะครับ นี่ครับรอยตัดช่อนะครับ นี่อมแดงอมเขียวนะครับ หมายเลขสิบหกเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับหมายเลขสิบหกนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ เป็นดาวนะครับหลวงพ่อพีนะวัดสนมลาวนะครับ ดาวหลวงพ่อพีนะนะครับเป็น เนื้อผงนะครับ ดาวหลวงพ่อพีนะนะครับ หมายเลขสิบแปดเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ เลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ หลังวอจอนะครับ หลวงพ่อเงินหลังวอจอนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ เงินปากก้านะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็น ซุ้มกอนะครับซุ้มกอเนื้อดินนะครับ ซอกแขนลึกๆนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นหลวงพ่อทบนะครับ เป็นพุทธกวักหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับ พุทธกวักหลวงพ่อทบครับหมายเลขยี่สิบนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อสวงนะครับวัดชีปะขาวนะครับ หลวงพ่อสวงนะครับ สิงห์บุรีนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นสมเด็จนะครับสมเด็จหล่อหลวงพ่อสวงนะครับ แต่งตะไบนะครับ มีรอยแต่งตะไบมีรอยเนื้อเกินมีรอยบล็อกแตกนะครับ หลวงพ่อสวงนะครับ นะครับมีคราบน้ำทองนะครับตามซอกนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นลีลาสองหน้าครับหลวงพ่อสวงเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวนะครับเก่าๆนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นหลวงพ่อเขียววัดหงบนนะครับรูปเหมือนปั๊มนะครับ หลวงพ่อเขียววัดหงบนนะครับนี่ครับ ขี้ปิ้นๆเลยนะครับนี่ครับหลวงพ่อเขียววัดหงบนนะครับ รูปเหมือนปั๊มนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อดำวัดตุยงปีหนึ่งหกนะครับ เหรียญหลวงพ่อดำนะครับ มีกระแสกระจายนะครับด้านหลังเหรียญนะครับ หลวงพ่อดำนะครับปีหนึ่งหกนะครับ ขยับนะครับ ยี่สิบหกเป็นเหรียญ หลวงพ่อเปิ่นนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนี่เป็นเนื้อนวะนะครับ นี่นะครับ มีต่อโค้ดมีหมายเลขนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับ เนื้อนวะนะครับ อายุเจ็ดสิบสองปีนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อเปิ่นเนื้อนวะนะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับเนื้อนวะนะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็น ล็อกเก็ตหลวงปู่มหาศิลานะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่มหาศิลานะครับหมายเลขยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระศิวลีเนื้อผงนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ มียันนะครับมียันนะครับยันคูนะครับ ศิวลีเนื้อผงหลวงพ่อกวยนะครับ สามสิบนะครับเป็นขุนแผนขี่ไก่นะครับ ขุนแผนขี่ไก่หลังยันนะครับ หลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับนี่ครับยันคูหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อผงนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคนค้นพระนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ